สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง SoLomon TV วันนี้ครับผมจะพามาเล่นเกมหลอนเกมหนึ่ง ตอนนี้ก็ตีสี่แล้ว วันนี้ผมมากับอาเนีย แล้วก็คิงแคทนะฮะกวินกับเจนะครับ วันนี้เราอยู่ในแผนที่ชื่อว่า
ได้
ดอยาวไปกันครับไปกันครับ วันนี้เราจะพามาลุยนะครับนะครับแมปที่ชีบีชื่อว่าดอนะครับแบบนี้ก็เปิดตัวมาใหม่เข้าห้องครับเข้าห้องนะครับ
ประตูนั่นเองครับ
อันนี้พูดง่ายๆว่าเกมหลอนเลยนะครับ เกมหลอนพร้อมลุยแล้วนะฮะวันนี้เราไปกันสามคนนะครับ
ใช่ครับ ใครที่ศึกษาข้อมูลมาแล้วครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมี
กินมาม่าไปด้วยเล่นด้วย
นำทีมนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เคยเล่นมาครั้งเดียวเองนะครับ ตอนนั้นน่าจะไปได้สักสามสิบประตูนะครับ แล้วก็สามสิบเจ็ดประตูมั้ง
แล้วก็แพ้สีครับ
แล้วก็โดนซีกลากเข้าไปกิน
ผมก็แพ้เหมือนกัน
ในมุมมืดนะครับ
ไม่พอ
อ่า
เอาซื้อ
ไม่พอครับ ตังค์ไม่พอซื้ออะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะ นะครับ เราก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะ สีอย่าง
เกม หมดแล้วก็จะ ฆ่าเออปล่อยเขาเดิน
ต้องไปด้วยกันนะครับ ไปครับ
ชุดเขาบักอะตรงนี้ชุดเธอหมดบัก
มาครับ
ชุดโซโลมอนบักเขาไม่เป็นแบบกาก
นะครับ
เออนี่ไปแล้วโซโลมอนเดี๋ยวโดน
อันนี้จะค่อนข้าง
ฆ่า
แหลกนิดนึงนะฮะ ไปครับ ไปกัน อย่า เปิดนะครับ เปิดเลยครับ
อีแล้วเนี่ย ไอ้ผู้รักมาก ฮ่า
ไปกันครับ ทำไมมันแหลกขนาดนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ฮะ
โอเค
ประตูที่เก้า
อยู่ไหนกันเนี่ย
มาครับ มาดิ ไปไหนอะ มาเร็ว
ใช่ โอ้ ตู้ลงลงลง โซมอนออกได้แล้วโซมอน
ออกไงอะ
ออกตู้กด W W ครับ โอเคออกมาเร็วกินแค่ มาบอกมาเด็กแว้นกินไฟเอ้ย โซมอนมามามาเอาไฟแช็กตรงนี้เลยโซมอน ตรงนั้นเจไม่มี ขอ ขอเอาแบบไฟฉายนิดนึงโอเคไปไปกันเลยไปกันเลย ต่อ ย่อสิสมอง โอเคไม่มีอะไรไปต่อได้
ตอนนี้เราก็มากัน อะไรครับทำไมมันแหลกอะครับ
โอ้ยจะไปจับแจ๊แจ๊ มีอะไร
เสียงอะไรครับ
ตกครับ เฮ้ยมาแล้ว
ใครทำรูปครับ
ไปครับทุกคนทำหมดครับ
มาตรงนี้
เอ๊ะกดแป๊บ
ตรงนี้เราต้องมีการสลับรูปกันนะครับ
ตู้ทำที่จุดเอาโอ๊ย
นะครับให้มันพอดีนะเอากลมๆไปใส่สิครับ เออเอาให้มันตรงไงคือเอารูปกรอบให้มันตรงนะครับแค่นั้นเองครับ แล้วมันถึงจะปลดล็อกไปได้นะ ทำไมมันแหลกขนาดนี้นะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับล่วงแล้วครับ ก็ไม่รอกันนะครับ
อย่ามองกันเอาคุณมอน
ก็ไปไม่รอกันเลยครับมันต้องรอกันนะครับเกมนี้นะครับหัวใจของเกมนี้คือการรอกันนะครับ
มันตายเหรอ ซื้อเกิดได้ไหม
คือ ไม่รอครับไม่ซื้อครับ
กากา
จบแล้วครับตอนนี้ครับเขาไม่รอเรานะครับ
โอ้โห ตาหน้าได้ไหมอ่ะไม่ได้แล้ว
ตายไปแล้วครับมาแค่สิบเจ็ดดอเองครับตายเลยครับอันนี้คือ
ต้อง สืบทอดเจตนารมณ์ของโซโลมอนต่อไป
นี่เราก็มาดูเพื่อนกันต่อนะครับ
เผาศพให้ก่อน ศพ
เขาไม่ยอมรอครับ
แล้วแชมป์ดูมุมมองใครก็ได้ครับ
เพื่อนเราก็ไปต่อนะครับ
วันทู
ตาย
โอ้โหมันจะทำให้มีกุญแจ
นะครับ
เรือ มันเป็นตุ้มได้เลย
ตอนนี้เพื่อนเราก็ยังอยู่กันนะครับแต่ว่าเรานะครับไปหมันแล้วนะครับ
เฮ้ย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 กวิน เจไปกับโซโลมอนแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
คือกวินเจอยู่ในเจอยู่ใต้เตียงแล้วมันมองไปที่ไอแล้วคือแล้วคือเจมันมันกวินอยู่ใต้เตียงแล้วมันมองไปที่ไอไอแล้วแล้วคือเจหันหน้าจอไม่ได้ โซโลมอนครับ แล้วเจไปหวันแล้วด้วย
อ๋อครับ
ตายแล้วเหมือนกัน
เหลือคนเดียวแล้ว
มันโดน เหลือคนเดียวแล้ว
ไม่จริงใช่ไหม
นี่เราไปกับเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแค่สิบเจ็ดดอเองนะครับทำไมมันไก่อูขนาดนี้นะครับ
อันนี้มองแล้ว เจอไฟแช็กของใครก็ไม่รู้นะ ของคนแถวๆนี้แน่
เฮ้ย คนรู้คนรู้ของเนี่ยรู้ของ
สอง อ้าถูกจริง
หาสุดยากสุดรู้สุดรอด
สาม
ไม่น่าเข้าเตียงกดผิดอ่ะ
โอ้ ไอไอโง่
กดผิดก็จะหากุญแจแล้วมันก็คนเข้าเตียง
เหลือเหลือคนเดียวแล้วตอนเนี้ยไม่อยากเล่นต่อเลยอะกลัว
ข้างหน้าเพื่อคอนเทนต์ของเรา
ตอนนี้เหลือกวินคนเดียวนะครับประตูสิบเก้าแล้วนะครับ
เพื่อคอนเทนต์ของเรา
นะฮะสบายมากเลยนะครับ
โลมอนกับเจนวิญญาณ
ย่อๆนั่งๆย่อๆนั่งๆนะฮะ
ไม่มีอะไร
ยังไม่ ยังไม่ทันถึงไหนเลยนะครับ
เจดูว่ามันมีตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีอะไรจะบอก
นี่ครับเกมนี้เราก็จะอย่างเงี้ยครับ
เชื่อไหม
เวลาพวก
เวลากูเล่นกูจะเจอของคนเดียว
สัตว์ประหลาดมาต้องหลบให้ทันนะครับ
เจหน้าหน้า
นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับมันมาแล้วครับตัวนี้ครับ
ออกได้ออกได้
ไฟดับหมดเลยครับ
มืดมากเลย
ทำไมรู้สึกว่าเกมง่ายขึ้น แต่
ตอนนี้
ยี่สี่คืออะไรก็ไม่รู้
แอนเนียได้กุญแจแล้วนะครับ นะครับ ตัวยี่สิบห้าเลยครับ ตอนนี้เป็นกลายเป็นออกหลบแล้วครับ
ไม่อันนี้
มาแล้วครับ
แอร์บูช
นู่นแล้วครับ
แอร์บูช
โอ้โหนี่ บูสเหรอครับ โอ้มาสองตัวติดเลยครับ
ไม่ใช่
มาอีกแล้ว โอ้โอ้อะไรมันจะมาบ่อยขนาดนั้นนะฮะ
มา
มาอีกแล้วครับ
ออกมา ไปแล้วล่ะ
มาละ
เดี๋ยวคนเจอต้องมาตั้งมาแล้ว
เกือบตาย น้ำมันเออสวัสดีฮะสี
อันเนี้ยเขา อ้าวมาแล้วครับก๊อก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 แล้วนะครับ
ไม่มีอะไร จะยอมตายตายตอนซีจริง
เงา เพื่อคอนเทนต์ของเราและคน
ไปเพื่อคอนเทนต์
ที่มากๆก็แล้วเดี๋ยวอื่น มีอยู่เหรอ
ตอนนี้เขามาดอยี่สิบเก้าแล้วนะครับ กวินมาดอยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เราก็นั่งดูยาวๆไปนะครับ
มี ตอนนี้เมาส์เจมีพลังพิเศษคืออะไรนะ
เกมนี้ก็จะเป็นเกมเปิดประตูไปเรื่อยๆนะครับมีตาอะไรไม่รู้เต็มเลยครับ
เมาส์เจมีพลังพิเศษถ้าเกิดมันไปขวางทางแต่เออสามารถ
มาแล้ว
มาแล้วครับ ถ้าเสียงอย่างนี้นี่คือมาแล้วนะครับ
อยู่ไหน
ต้องหาที่หลบนะครับ
วัยรุ่นซีมาแล้ว ตึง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 
อืม
มาแล้วครับ โอ้โห ซีก โอ้โห เจ้าซีกปีศาจครับ ไวครับ ไวครับ โอ้ดู ดูครับ อาเนียโชว์สเต็ปหลบซีกนะครับ โอ้โห ไปครับ ไปครับผม
ไป
โอ้ ไปให้ทันครับ ไปให้ทัน เออ โอ้ ยังไม่พ้นนะ
ไปอีกฝั่งก็ไปผิดฝั่ง
ผิดฝั่งครับ
ผิดฝั่ง
โดนเก็บแน่นอนครับ งานนี้
เก็บไม่รอด
เอื้อ มายังมายัง โอ้โห ยังรอดนะครับ โอ้ซีกมันมาใหญ่เลยครับ
อย่าโดนมือ
โอ้วิ่งครับ อย่าครับ อย่าหยุดครับ โอ้ย เอื้อ โดนสีเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห
ไม่ได้เลยโดนมือเมื่อกี้ไปผิดฝั่ง
โอ้โห
เพลเกมดีกว่า
นะ นี่แหละครับ เกมนี้เราต้องเล่นดึกๆแบบนี้แหละครับ
เพลเกมกันดีกว่า
นะครับ
นะครับเพลเกมกันดีกว่า
โอ้ ออกไปก่อน
แล้วกดเพลเกมเลย
รอบไปรอบ
ตอนนี้เรากลับไปล็อบบี้อีกทีนะครับ
อ่ะ
แป๊บนึงไป
เดี๋ยวเราจะวิ่งกันอีกรอบนะครับ
ไปรับพี่
เอาไป
รอบใหม่มาแล้วนะ นะครับ อ่ะ
ดีนะที่กดไปแล้ว
โอ้ เป็นไงครับ นี่เรามีเพื่อนมาแล้วนะ ชวนเพื่อนเราไปด้วยครับ ไป เข้าห้องเลยครับ พร้อมยัง
มีใครมาอีกคนหนึ่งคน
มาครับ
ตัวรีบอยเป็นอะไรสักอย่าง
ไม่ไว้แล้วครับ ไปแล้วครับ เร็วครับ
ใครอ่ะ ไม่รู้จัก
เข้าสักห้องครับ
ไม่ใช่เข้าสามคนเลยเข้าสามคน
ก็เอานะครับ เร็วๆ มาเข้าห้องคิงแคทนี่เร็ว
เข้าแล้วครับ
เอ่อ โย่ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เรา เดี๋ยว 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 ไปแล้วครับ ขึ้นลิฟต์ไปแล้วครับ
คราวนี้จะรอกันนะคะถ้าเกิดเจอไอนี่
ต้องไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะเกมนี้
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวใช่ไหมครับก็แค่อ่าน
นะครับ คือต้องรอนะครับ เพราะถ้าทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ
ต้องเป็นตัวแรก
เมื่อกี้ผมไปคนแรกเลยนะ
ๆไอจะหยอกซื้อต่อซื้อต่อจริงเหรอฟ้องก่อนเลยใครคุณจะเข้าใจหรือไม่อายต้องจะเล่น
โอ้ ซื้ออะไรดีฮะ มันมีอะไรครับ
ซื้อนี่ดีกว่าลบมือล็อกกิ๊ก
lockpick เหรอ
ซื้อมาแล้วครับ เจ๊ซื้อมาแล้ว
ซื้อ lockpick ก็ได้ครับ อันนี้คือไม่ต้องหากุญแจเลยนะ ไขได้เลยใช่ไหม
หลบไปหลบมาก่อน
เดี๋ยวจะ
เอาละครับ มาแล้วฮะ
นี่มีล็อกกิ๊กสองอันกินมาม่ามันหนูต้องลองอ่ะ
จริงมาเอากุญแจคนเดียวก็ได้เนาะ
มาเร็วเจ เดี๋ยวเอากุญแจ
แล้ว แกดีนี่
ไปครับ
ก็มันคือหน่วยหากุญแจนะ
จะเป็นคนหากุญแจนะ เจจะเป็นหน่วยต่อสู้
เดี๋ยวซีกมาแจ้งด้วยนะครับ
ที่ยังไม่มากับนายแต่คน ลงไปลงไป
เอามีกุญแจแล้วเหรอ
โอเคคุณยังยัง เมื่อกี้ได้
ตู้ก่อน ตู้เลย
โอเคครับ
มีได้เลย
รอกันด้วยนะครับ
ไม่มีแต่ตู้ก่อนต่อ
ไปอีกแล้วครับไม่รอกันอีกแล้วครับ
เราฆ่ากันไม่ได้
นะครับ เราก็ต้องหาของหาอะไรไปตามนี้
แต่เราจะฆ่า
ไปยัง ทำไมมันแหลกขนาดนี้ครับ
เออเออโหลดด้วย
ไม่ไอ้สีดำๆคือ ก็ก็เป็นห้องไม่ทันเนี่ยสีดำๆตัววิ่ง
ไปแล้ว
แป๊บนึงรอเซลมอนก่อน
รอรอ
เฮ้ยวัดมาเข้าตู้เลย ฮ่าโดนแย่งตู้
โซโลมอน
ก็มีคนแย่งตู้น่ะ
ฮะ แอบแอบหลังเสาโซโลมอนขึ้นขึ้นไปบนนั้นก็ได้ อ๋อไม่มีอะไร
เอ้าไม่มีอะไร
อ้าวท้องท้องท้อง ท้องระวังทุกคนท้องมา
เอื้อ เกิดอะไรขึ้นครับ เอื้อ โดนแล้วนะครับ
ท้องมีหก
หลบยังไงครับ หลบไม่ได้ครับ
โอ้โดนเซ็ตหยอดต่อสุดห่อที่ห่อสองห่อ
เอื้อ
เหลือ
เอื้อ
เหลือก็เป็นคนเดียวอีกแล้วเหรอ
เออื้อตัวอะไรครับโดน
ไม่เอานะทุกคน
ไม่ใช่เมื่อกี้โดนเซ็ตหยอดสุดต่อสุดห่อสี่ห่อสองห่อใจใครอ่ะคุณจะเข้าใจหรือไม่หมอจ้องจะเล่น
เก็บไปแล้วครับ เออ เออ โอ้โห
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้อ่ะ
เหลืออาเนียคนเดียวอีกแล้วครับงานนี้
แล้วถ้าเกิดมีคนมาบอกว่า
ช่วยด้วยครับ
หมอเซ็ตหยอดชุดต่อชุดห่อสี่ห่อสอง
ครับ
แล้วมันต้องทำไงอ่ะ
ห่อใส่ไข่อ่ะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ต้องหันตรงเวลามันคือว่าว่าเธออาราต้องหันไปอีกด้าน
เหรอ
ช่วยด้วยครับทุกคน
อ๋อ
เป็นเหมือนพี่ร้านโลเลยเป็นเหมือน
ครับ
โอ้โห
พี่ร้านโล
โดนเก็บไปแล้วนะครับเรา อ่ะ รอดครับ
ถ้าพี่ร้านโลมาดูคลิปนี้
อาเนียครับอาเนียเรา
ถ้าพี่ร้านโลเขามาดูคลิปนี้เขาว่าอะไร
แต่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 
เขาก็น่าจะรู้ว่าเราโดนพี่ร้านโลเลย
แต่แต่แต่
เขา
แต่แต่แต่ แต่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 
อะไรของอาเนียนะครับ
เอ้ยไปที่
เกมดอก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบสายสยองขวัญนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ในการ ลองเล่นดูนะครับ เกมดอนะ ผมก็ยังเล่นไม่เก่งเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ มีให้เด็กๆพาวิ่งเล่นนะครับ
ผมกากกว่าเขาอีกครับผมกากกว่าเขาอีก
ซึ่งในเนี้ยเราต้องมาเอาไฟแช็กนะฮะ เอาอุปกรณ์ต่าง
เอาจริงๆต้องคอยศึกษาเรื่อยๆ
ๆนะครับ เราก็ต้อง
อยู่หน้าคอมเลย
รับมือให้ทันนะครับ ได้แล้วครับ ได้กุญแจแล้วครับ อาเนียได้กุญแจแล้วครับ
ได้กุญแจแล้ว
ไปทางโน้นครับ อันนี้อย่าเดินมั่วสิครับ
แล้วล็อกพิกที่
นะครับ ไปเลยครับ
แล้วล็อกพิกก็หายไปด้วยนะแชมป์
อืม ไม่เป็นไรครับ
ไม่น่าเจอของด่านแรกๆเลย
โอ้ มาถึงก็โดนของดักเลยนะครับ
โอ้โหเสียดาย
โอ้ ทำไมไปไม่ไกลเลยครับช่วงนี้
ไปกับคลิปเขาว่าจะมาได้ ว่าอะไรเขาถึงมา
เอาอีกแล้วครับ
ตัวเดิมเลยเหรอ
ทำไมมันถึงเกิดอย่างนี้เขา พี่แป้งคือเจอเขาเลย
นะครับ โฮโห ตอนนี้อยู่ช่อง SoLomon TV นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับ
เขาโต้โอเค
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วครับ รัชครับ รัช ทำไฟดับอีกแล้วนะครับ รัช
ดีที่คือดีที่ไม่ใช่แอม คือไม่ชอบ
นี่บูทมันกลับไปกลับมานะครับ รัชนี่ผมว่า
เป็นการฝึกแอมรักมัน
อ่อนสุดแล้ว
เดี๋ยวทางนี้ ทางนี้ ไม่ใช่ฝั่งที่ตรงเดิน มันก็ไปได้
ไปครับ
รักมา
เกมนี้เราต้องคอยฟังเสียงนะครับ
ก็จะเห็นรัก
เสียงจะเป็นตัวบอกให้เรานะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีตัวอะไรมาครับ สัญญาณพวกไฟกระพริบอะไรต่างๆพวกนี้นะ เนี่ยครับ ถ้ามีรูก็ต้องลอดรูไป
ก็ไหน
นะครับ เนี่ยครับ นี่อาเนียฉายเดี่ยวอยู่นะครับ สองครั้งแล้วครับ ไปครับ
ตู้อีก มันเนี่ย
มาแล้วครับ หลบครับ หลบครับ อาเนีย นี่อะไรฮะ ตัวนี้ตัวอะไร
เจ รักของ
ไม่หลบ
รัชเหมือนเดิมนะ
แต่ว่าเข้าตู้เลยนะคือโอกาสไปกลับสองรอบ ใช่รักคือโอกาสไปกลับสองรอบ ไม่ได้มีแค่นี้ที่จำได้รักมีโอกาสไปกลับสองรอบ เจออะไรเนาะ
อาเนียครับ
คิดมาก็ไม่ คิดมา ไม่ได้หรอก โอ๊ย หันไปมองแล้ว ยัง นะครับไม่ตรงกับ
อันนี้เขา ไปไกลเลยครับตอนนี้
โอ๊ย
ฉายเดี่ยวนะครับถนัดฉายเดี่ยว
ไอ้เมื่อกี้เหมือนรักมา
โอ้โห อันนี้ไปต่อแล้วนะครับ โอ้ มาเจอแล้วครับ เดี๋ยวต้องเจอของเด็ดแล้วนะครับ
ก็มี เดี๋ยวมันมีคนมี
ย่านนี้
ผี
อีตัวที่มันลูก
มันมองเราเยอะเลยครับ
ก่อนด่านผีเนี่ย
ลูกกระตาพวกนี้นะครับ
น่าจะชื่อว่าอะไร
เข้าตู้เลย ไม่
มา ใช่ แบบ
อืมอืม
ตรงด่านที่ใกล้สุดจะไม่มีร้าน
จะชอบหลอกหลอนนะฮะพวกนี้
กูเคยมา
สามสิบกว่าเฮ้ย
ห้องยาวๆแบบนี้แหละ เจ้าน้ำหมึกว่า
นี่แหละครับ มาแล้วครับ มาดูอาเนียว่ารอบนี้อาเนียจะผ่านหรือเปล่าครับ อาเนียครับ
เก็บตู้ไปโยก
ชักช้าอยู่ใจครับ ไปครับโซสเต็ปครับสเต็ปเทพนะครับโอ้โห
ขวา ฝั่งซ้ายโยก
โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับอาเนีย
ลงไปเปิดประตู
อาเนียครับ
ฝั่งขวาไอ้ซ้ายซ้าย
ปึ๊บ
ผู้ผิด
โอ้อาเนียหลบครับโอ้โหอาเนียครับ
ตรงซ้าย หรือขวาไอ้ตรงนี้
อาเนียไปแล้วครับ
ไอ้เนี่ยอย่าตายจากมันก่อนนะตาย
อาเนียต้องหลบนะครับโอ้โหหลบมือกับหลบไฟพวกนี้นะ
เจ็บ โอ้ยจะโดนแล้ว
หลบครับหลบครับอาเนียรอดไหมครับรอบนี้ครับ โอ้โห เอาเอา หลบก่อนครับ อ๋อเยี่ยมยอดเลยนะครับอาเนียนะครับ สามารถผ่านมาได้นะครับหนึ่งสเต็ปนะครับตอนนี้มา ห้องที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ดูไม่ทันนะ สรุปมานั่งดูเขาดีกว่านะครับสบายกว่ากันเยอะเลยครับไม่ต้องเล่นเองนะครับ ว้าวอันนี้ได้กุญแจแล้วครับ
กุญแจ อันนี้ไม่ซื้อ ไม่ซื้อวัคซีน
ไฟแช็กก็สำคัญนะครับเวลามืดๆนะครับช่วยส่องทางได้สบาย
ว่าไปถ่ายดีกว่า
อือฮึ มีไหมนะครับไฟฉายครับ
ไปถ่ายในเกมหาไม่ได้ ที่ไหน ห้องสี่สิบอะ
อ๋อมาห้องสี่สิบแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับอันเนี้ยวันนี้อันเนียเขาบอกว่าเขาจะวิ่งให้ถึงห้องร้อยเลยนะครับ
โอ้ยไม่เอา
เอาอีกแล้วครับไฟแช็กไปไหนครับไฟแช็ก
อย่าอย่าเจ็บหัว
นะครับ
หัวเขาเจ็บ
ต้องใช้ไฟแช็กนำทางนะครับ
เสียหรอก
อ่า ก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะไฟแช็กเนี่ย เข้าตู้ครับเข้าตู้ ตัวนี้ตัวอะไรฮะ เฮ้ยใจเย็น อันนี้ครับรัดมานี่ไฟดับเลยนะครับ
เกมเหมือนห้องไฟไม่มองข้างมืดได้
อันนี้เห็นทางไหมครับ ไฟแช็กไม่มีแล้วเหรอครับ
มีครับ จะเปลืองใช้
อ๋อใช้แล้วมันหมดแล้วครับไฟแช็ก
ต้องฉายเดี่ยวผมไม่ชอบ
อาเนียขั้นเทพนะครับ เทพอาเนียแห่งดอนะฮะ วันนี้เราอยู่กับแผนที่ดอนะครับในเกม Roblox นะครับวันนี้จริงๆแล้วมากันสามคนเลยนะตอนนี้เหลือรอดชีวิตอยู่คนเดียวนะครับไอห้องยาวๆเนี่ยครับมันชอบเป็นนะครับไอห้องยาวๆนะ
เอาอีกรอบกันไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวก็ดูก่อนครับ ดูระยะเวลาตัวนี้เราขอเชียร์อาเนียกันก่อนนะครับ ว่าอาเนียจะไปได้ถึงกี่ประตูครับ ตอนนี้ประตูเท่าไหร่แล้วครับ
ขอยอมแพ้รักผู้ขอรักกลัว
ไปสิครับ เข้าตู้เข้าเข้าตู้ รัดครับ
รัชมา
รัดมันชอบมาให้ไฟดับครับ
ก็เป็นดูของเพลงก็ได้
รัดนี่มันไม่จ่ายค่าไฟนะครับ ไฟดับทุกทีเลยครับ ปิดไฟตลอดนะ เป็นตัวประหยัดไฟนะครับ รัด
เราจะตัวกินไฟ
ใช่ครับ ช่วยประหยัดไฟครับ
ตัวกินไฟ
อันนี้มาแล้วครับ อันนี้วิ่งยาวครับ
ก็จำความได้ไหมคะว่าทำไมรัฐถึงว่ากินไฟ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ที่รัฐก็กินไฟเพราะไม่ให้สแตนเลสฮอตชิลลี่เปปเปอร์ในทางได้ มาแล้วประตูห้าสิบ Red Hot Chili Pepper
ไปสิครับ ประตูห้าสิบครับ
เอาไม่ชอบเลย ไปเร็วๆ
ไปสิครับ
ไม่ครับ ขอจบที่ประตูประตูห้าสิบ
ประตู Figure
มาแล้วครับ ประตูห้าสิบครับ
ก่อน
นี่ตัวอะไรฮะ
ฟิกเกอร์
Figure ทำไงครับ สู้มันยังไงครับ มาแล้วครับ ประตูห้าสิบครับ โอ้โห
ฟิกเกอร์อยู่ไหน
อันนี้ครับ อันนี้กำลังวิ่งหนี Figure อยู่ครับตอนนี้ครับ เพื่อไปยังห้องต่อไป หลบครับ
เอาไปอีกเยอะ
หลบไหมครับ หลบทันไหมครับ
ไม่ทันครับ
โอ้ อาเนียไปหวัดแล้วถือว่าเก่งมากแล้วปรบมือให้อาเนียหน่อยครับ มาถึงห้าสิบประตูได้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้ ก็กลับไปล็อบบี้กันก่อนนะ
ไปแล้ว
โอ้ ลุ้นระทึกดีนะครับสำหรับเกม Doors ผมว่าก็เออตื่นเต้นดีนะ ผมว่าก็สนุกดีครับ บางคนก็กลัวจะหลอนๆแต่ไม่ต้องหลอนนะ มันก็แค่เกมนะครับน้องๆนะครับ นี่ครับ เราผู้กล้าแห่งดอนะครับ ถ้าทะลุร้อยประตูได้เมื่อไหร่ก็ชนะนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปครับ รอก่อนครับ ไปไหนกันครับ คิงแคทไปไหนครับ โอ้ นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะมากับ King Cat นะครับ น้องเจนะครับ แล้วก็อาเนียนะครับ อาเนียกวินนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนกับคลิปแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ช่อง SoLomon TV ยาวยาวยาว อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ใครมีเพื่อนแนะนำให้เพื่อนมาเจอได้นะ ยาวยาวยาว ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม